สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันพักผ่อนนะครับ ก็พอดีนัดกับน้องตีนะครับ น้องนเรศเสงศูนย์นะครับ จะมาทำการช้อนปลากัดกันนะครับ อันนี้จะเป็นปลากัด ป่าตะวันออกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านสมาชิกที่จะไปทำการช้อนวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นที่รวมตัวกันก่อนจะไปทำการช้อนนะครับ
เดี๋ยว <coughs> วางก่อน
มีรางวัลนะครับ ปลาที่นี่
ปลาเลี้ยงจนมันชินน้ำอ่ะ
แล้วใกล้ใกล้ใกล้ๆจะ
แล้ว
นี่จะเป็นมหาชัยบ่อรวม
หางฟ้า นี่
พรุ่งนี้ก็รอคัด จำหน่าย คัดได้แล้วหลายตัวเลยเนี่ย โอ้ บานเลยครับเนี่ยเพียบ นี่จะเป็นสีน้ำเงินสีเทาสีเขียว
สีเทา
ใช่เป็นปลาเราคัดหางมารวมกันหางปลา มารวมกัน นู่นจะเป็นกีตาร์ชุดโอลิมปิก
4 ปีที่แล้วใช่ไหม
นะ ปีเนี้ย มันจะมีสีน้ำเงิน สีเขียว
มีสีน้ำเงินด้วยครับอันนี้
กีตาร์ปลากีตาร์แล้วก็จะเป็น อีสานข้อคัดมารวมกันไว้ แต่เราจำเราได้ เวลา ใครเข้ามาจกเราจะได้ตักถูกว่าเราจะเอาสายไหนให้เขาดี
จับได้อยู่คนเดียว
เราไปช้อนปลาดีกว่าครับ
ไปครับโอเคเดี๋ยวไปช้อนปลาดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับมาถึงหมายแล้วครับ ตอนนี้ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะได้ สักเท่าไหร่นะครับมาหมายแรกก่อน นะครับ นี่ เจ้าถิ่นให้เจ้าถิ่นเขา บุกไปก่อนแล้ว ได้มาแล้วนะครับตอนนี้ได้2ตัว เห็นแววของความสวยงาม นี่ครับโห2ตัวโล ตอนนี้นะครับ เจ้าถิ่นนำไปหลายสกอร์แล้วผมยังไม่ได้ ถ่ายไม่ใช่ยังไม่ได้ช้อนเลยสักตัวนึงนะครับ เดี๋ยวจะต้องลุยแล้วครับตอนนี้น้องตีก็ลงแล้วนะครับ ไปช้อนปลากันดีกว่าครับ โอ้เจ้าถิ่น ซัดไปเยอะเลย ผมยังไม่ได้สักตัว เดี๋ยวให้เจ้าถิ่นจัดการไปก่อน เดี๋ยวเราเป็นคนถือ อุปกรณ์ไปก่อนนะครับช่วงนี้
เลยครับมุดเลย
เดี๋ยวเรา ไปคอยเก็บ น้องปลาดีกว่า
ริมเลย ถ้าเราลงไปเยอะแบบจาน ไม่ work
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน ปลาพวกนี้มันจะอยู่ริม ง่ายๆ
เนี่ยโอ้โห
นะ
ตัวดำเบิ่มเลย นี่ ตัวดำปิดเลย ปลาตะวันออกพนัสนะครับแหล่งนี้ โดดจอมแจมจอมแจมเลย
ตัวเมีย ตัวเมียหายากหน้านี้ ต้องเก็บไว้ก่อน
ตัวเมียได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ต้องทำตัวเอง
<laughs> เนี่ย
เห็นไหม
โอ
นี่ตัวเมีย
้มาเป็นคู่เลยไซส์กำลังเลี้ยงเลย กำลังขุน ตัวน้อย
แหล่งนี้เก็บได้หมด แหล่งนี้เลือดนิ่ง
นี่ ตะวันออกร้อย โอ้ นี่นะครับดูไว้ความยากลำบากในการมาหาปลาช้อนนะครับ
อย่าต่อผมเลย
ของตะวันออกนะครับอย่าต่อเลยครับ
โอ้
น่ะ
นางฟ้า
นั่นแน่
ขอโชว์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไหนครับ
ขอโชว์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไหนครับ ไหนครับไหนครับ
โอ้ยไม่อยากจะคุยกับนางฟ้า
<laughs>
เร็วเดี๋ยวหาย
โอ้
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ยสวยสวยสวย
เดี๋ยวหาย
สวยสวย โอ้โห หน้าดำมึบเลย
เดี๋ยวหาย โอ้ยเฉยนะจ๊ะ
มันจะลอดตาไหมเนี่ย
ไม่รอด
A few moments later.
มาแล้วครับ เจ้าของ อันนี้ของตัวผมนี่เพิ่งได้ตัวแรกเลย
แล้วแต่เราจะไปเจอข้อ
นี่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 เห็นไหมโอ้ย
เนี่ยทีเด็ด
ที่สวยมากครับตรงนี้ น้ำ ไม่ลึกเกินไปนะครับ นี่ดู ไปดูนะครับว่า จะได้ เยอะหรือเปล่า นี่น้องนเรศ น้องตีนะครับ อันนี้ย้ายหมายมานะ
ขนาดช้อนปิงครับผม
<laughs> อันนี้หมานปิงครับ
เออปิง
เมื่อไหร่ ก็ได้ครับ ปิงเนี่ย นี่คุณต้อมนะครับพี่ต้อมของเรา เจ้าของแหล่งนะครับ เจ้าของหมาย
หมานปลากิมก็หมานปลากิม หมานจริงๆเลยปลากิมเนี่ย
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็กลับมาบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จัดการนำปลาลงในถัง เพื่อพักไว้ก่อนนะครับ จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมแยกไว้ต่างหากนะครับเดี๋ยวไปดูตัวที่แยกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวที่ ยังอยู่ในถังเนี่ย ไม่แน่ผมอาจจะไม่เอาขึ้นฟอร์มนะครับ เพราะว่าเผื่อ จะทำพันธุ์นะครับ ต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ จะเอาลงบ่อเพาะไปเลย นะครับ ให้เขาอยู่รวมกันอย่างนั้นไปเลย ในส่วนนี้นะครับ ให้เขาอยู่รวมกันอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะให้ลูกน้ำ นะครับ เพื่อให้เขา คุ้นแล้วก็ชิน กับ สถานที่ใหม่นะครับ จากที่ฟอร์มแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าปลากัดแหล่งนี้นะครับ ที่ไปช้อนมาเนี่ย ใช้ได้ เกือบทุกตัวนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่พองนะครับ แล้วก็ทุกตัวเนี่ย สีสวยนะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ สมราคาที่เจ้าของหมายนะครับ บอกนะครับว่าแหล่งเนี้ยเป็นแหล่งประกวดเลยนะครับ สามารถนำไปประกวดได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม